กับข้าว
นะเราขนมาเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้
มีแตงบ่
แดงหมดแล้วจะไปเอาแตง
กับข้าวนะลุงมาก็มันกินกับข้าวก็ได้
กำลังไปเอาแตง
เดี๋ยวเราก็จะเอาลงให้ป้าดา
สวัสดีค่ะ เอาย่า สวยนานะคะเก็บ ก็มีตายายนะคะมาขายอะไรเนาะมือนี่เนาะ มาข้อ โอ้โห FC
10 บาท 10 บาท
ถุงละ 10 บาทย่าคุณจะเก็บเองบ่นี่
จ้างเขาขึ้นแล้ว
อ๋อ
จ้างขึ้นหนึ่งจ้างวัยรุ่น
10บาทพี่น้อง ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น ได้หลายก็ได้หลาย10 บาทเอ้าซอยสองถุง9 บาท
คุณก็ขายอยู่ในโรงพยาบาลถุงละ 20
ส่งเมื่อวานส่งเมื่อวานแม่นที่นี้แหละคอยขายถุงละ9 บาท
ถุงละ20อยู่ในโรงพยาบาล
คอยก็ขายอยู่
โรงพยาบาลบ้านม่วงโรงพยาบาลบ้านนั่นนี่ไปพ้อกันครับถุงละ20
แม่น เอ้าขายกระดอซอยซะสามถุง
ขอบคุณครับ
ขายอีหลี ถ้าไปกินโอ้ยเพื่อจะได้กินเนาะ
ขึ้นบ่ได้แล้ว
เพื่อจะได้กินแงนเบิ่งแล้วแงนเบิ่งอีก
จ้างหลาน
แงนเป็นข้าวคิดกระเบื้องก็ว่าได้กินเด้อพี่น้องเด้อ
จ้างวัยรุ่นจ้างหลานขึ้น
ต้นมันสูง
ที่ละขวด
30 บาท กินน้ำกันย่างเหนื่อยๆ
ใส่รสดีใส่ปลาแดกตวง
โอ้ยใส่น้ำปลาหวาน
โรยน้ำปลาใส่
ตัวเราข้าวนะคะ ทอดได้ย่าเด้อ
สวัสดีค่ะ
ใส่ยังก็ใส่น้ำปลาหวาน
น้องแอนปรับแสงหน่อย
รสดี
ปลาร้า
ใส่รสดี
แจ่วพริกผงกระแซ่บ
ใส่ปลาแดกนัวตวงตวง
แม่น
โรยน้ำ
ป้าเล็กสวัสดีค่ะ คุณมันนี่สวัสดีค่ะ พี่หัวหยองสวัสดีค่ะ
ปลาเพิ่น
ใส่ตวงตวงก็ได้
เอาคือมัน เป็นจังสี่ คุณเกรียงไกรสวัสดีค่ะ คุณเพชรมณีสวัสดีค่ะป้าเล็กสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอป้าดาก่อน พอดียายแกมาขายของ
ครับ
ยายมาขาย ของนะคะ ก็ป้าดาแกก็ไปช่วยอุดหนุนนะคะ
ใส่พริกผงจังหน่อยเหมือน
เออคันได้สมพักเอามาขายน้ำเนี่ยเด้อ
ผู้ใดก็สร้างสมพัก
แม่นสมพักมันแซ่บ
เนี่ยมารถตุ๊กตุ๊ก ยาย
อยู่ในตลาด
เออ
รถตุ๊ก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 
โอ้เอ็นยกลงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยทาป้าดาเลย
เราก็ดาบอกเดี๋ยวก็ดาเอาเทใส่นะคะ หันทางนี้หันทางนี้
อ่ะ
หันทางนี้ย้อนแสงบ่ ทางนี้ย้อน นี่นะคะถุงดำๆเรียงกันนี้ไม่ใช่ขยะนะคะ FC หญ้าที่เราเก็บมานะคะใส่รถตุ๊กๆมาเราก็จะเอามาใส่สวนพริกสวนมะเขือของเรานะคะสวนมะม่วงนะคะ
<laughs>
ใส่ปกคลุมมันมีแต่เม็ดหินนะพี่น้อง มันมีแต่เม็ดหินแห่นะ เราต้องเอาปุ๋ยมาใส่มีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอกไม่มีปุ๋ยคอกเราก็ เก็บหญ้านี่แหละค่ะมาใส่นะคะแล้วมันก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะคะ
อืม พี่อโป้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเลยค่ะใส่เลย ขอบคุณนะคะ เราก็จะเทแบบนี้เลยนะ
แล้วเราก็ใช้ถุงเหมือนเดิม
เราก็ถุงไปเก็บหญ้าเหมือนเดิม
เออนะ นะดูป้าดานะ FC ดูป้าดานะ
มันก็ได้ปกคลุม
นั่นเรียบร้อยเลยแป๊บเดียว
นี่มันก็จะได้ปกคลุมหญ้าไม่ให้ขึ้นมาใหม่อีกด้วยนะ
เออ
เห็นไหมล่ะไอเดียดีไหม
ไอเดียแจ๋วเลยแจ๋วแจ๋ว
แล้วมันก็จะย่อยสลายเป็นดินแล้วก็ดินเราก็จะนุ่มทีนี้ก็จะไม่ยากเลย
อืมแจ๋วเลยแจ๋ว
พริกของเราก็จะลูกดก
สวัสดีหนูแอนหนูดาสวัสดีค่ะคุณตา
นะ เราก็ได้มีพริกมีมะเขือ
เนี่ยแป๊บเดียวเองนะป้าดา
ในสวนของเราด้วยนะคะ
อ่า
ได้แป๊บเดียวเลยนะเอ้ย ปึ๊บ
แล้วก็
โอ้ยเสียงตำโคกพี่น้องเอ้ยปอกๆแล้ว
<laughs>
หิวแล้วหิวแล้ว
แจ่วหัวโปก แจ่วหัวโปกได้ยินมาแต่ครัวเลยปุ๊บปุ๊บโอ้ข้าวเหนียวร้อนๆโอ้โหข้าวเหนียวหอมมาแต่ไกลเลย อ่ะ เทนะคะเทแบบนี้
อุ้ยมีกะเพราด้วยนะแอน
อืม
สวนกะเพรา สวนพริกสวนมะเขือสวนกะเพรานะคะ
อืม
โอ้ย ใส่นะคะ เห็นไหมขนาดเราเก็บแล้วมันยังขึ้นอีกขึ้นอีกเนาะ
จ้ะ
ย่าง
เออ
เพราะว่าเม็ดของมันอยู่ในดินเยอะไงมันก็เลยขึ้นบ่อย หญ้าก็ขึ้นไม่ได้แล้วทีนี้
มันละเอียดเนาะ
มันละเอียด
สวยงามเลยนะคะนี่
แล้วต้นพริกของเราก็จะ ชุ่ม ทีนี้ ก็จะงามเลย กะเพราของเราก็เก็บในสวน
ลุงช่างก็ตัดหญ้าต่อนะ
แล้วมันดีด้วย รอบหน้าเราขึ้นทางเหนือเนาะแอนเนาะ
ที่ลานองค์ปู่ ฮะ
รอบหน้าเราขึ้นทางเหนือ
จ้ะ
ใส่สวนสะอมสวนพริกทางนู้น
อืม
จ้า จ้า เอาจ้า
โอ้ งามเลยพี่น้อง
น้ำเห็นไหม มันก็คุมหญ้าไปในตัวด้วย เห็นไหมเนี่ย หญ้าก็ไม่ขึ้นแล้ว เป็นปุ๋ยได้อย่างดีแล้วเนี่ย โอ้โหเพี้ยนะนี่
คนใส่ใจเก็บเงินเก็บทองทุกวันรวยๆจ้า
เพี้ยกระโดด
วันนี้ขนหญ้ามาค่ะ ขนหญ้ามาให้ป้าดาใส่ต้นพริก นะต้นหญ้าที่ลุงตัดเมื่อวาน
นี่แหละแม่ดาก็คิดอยู่ว่า
ในสวนหย่อมนะคะ ในสวนหย่อม
เราจะเอาไปใส่อะไรดีนะก็เลย
ลุงบอกว่า
นึกถึง
ให้ไปใส่ต้นโมกด้วย ให้ใส่ต้นโมกที่ป้าดาบอกว่าขอมาใส่ต้นพริกก่อน
ใส่ต้นพริกก่อนเห็นไหมนี่
ค่ะ
เวลาเราเดินเข้าสวนก็เห็นไหมนี่ สวยเลยนี่ สวนสวย สวนสวยด้วยมือเรา เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมล่ะ
เรียบร้อยป่ะ
เรียบร้อยไปต่อนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะไปขนต่อนะทุกคน
เดี๋ยวพริกของเราก็จะดกนะ
ปิดท้ายรถก่อนปิดท้ายรถก่อน
พริกของเราก็จะดกสุขภาพดีนะคะ ลูกใหญ่ๆโตๆมะเขือก็กำลังออกดอก เอาอะไรนะ เดี๋ยวเอาพริกน้ำปลานะคะ มาหดนะพี่น้องเนาะ ให้มันดกก็เก่า
<laughs> โอ้นะใบเงินใบทองทำงาน
ไปรถของเรานะคะ
สุดยอดเลยนะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปช่วยแม่ครัวสองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
อะไรเนาะ สวัสดีค่ะแม่ครัว ค่ะ